สวัสดีครับผมมานพินนะครับ กับ Channel feelthai ใน YouTube นะครับ FEELTHAI ครับ อันนี้อยู่ที่เมืองไลเจานะครับ เมืองไลเจาเป็นจังหวัดที่ ห่างไกลที่สุดแห่งหนึ่งแล้วก็เป็นจังหวัดที่ประชากร น้อยที่สุดในประเทศเวียดนามนะครับ กำลังอยู่บน เส้นทางที่ผมจะไปซาปานะครับแต่เป็นซาปา ไม่ได้มาจากทางฮานอยนะครับเข้ามาจากทางเดียนเบียนฟู เป็นเมืองอยู่ใน ภูเขานะครับแล้วก็มีภูเขารูปร่างประหลาด นะครับรายล้อมอยู่ นะครับ นี่ครับจะเป็นภูเขาประหลาดประหลาดรอบ เมืองก็ยาวไปตามถนนนะฮะ ด้านนู้น ภูเขาสวยมากครับ แต่จากนี้ไปยังต้องไปผ่าน เขาอีกลูกหนึ่งนะครับลูกสูง ไปที่ซาปานะครับ ผมเดินมาจากจุดจอดรถเขา จอดให้ทานข้าวเลย เดินมาถ่ายวิวแต่คงเดิน ไปได้ไม่ไกลนะครับเพราะว่า ขากลับต้องเดินขึ้นเนินแล้วก็เวลามีจำกัด อีกคราวหน้าจะเก็บเมืองนี้ละเอียดอีกที